สวัสดีค่ะ จากบ้านสวนชมอักษรนะคะ ที่จะนำมาให้ดูนี้เป็น ต้นหม่อนค่ะ ต้นหม่อนต้นนี้เป็นหม่อนสำหรับเลี้ยงไหมนะคะเลี้ยงหนอนไหมสมัยก่อนชาวบ้านเขาก็นำต้นหม่อนอันเนี้ย ไปเลี้ยงไหมเพื่อไปทอผ้าไหม แต่ปัจจุบันนี้การเลี้ยง หนอนไหมเนี่ยก็ลดน้อยลง การใช้ประโยชน์ตรงนี้ก็น้อยลงก็ปัจจุบันก็มีการนำเอา ใบหม่อนเนี่ยมาใช้หลากหลายมากขึ้น วันนี้เราจะมา ทำการขยายพันธุ์ต้นหม่อนนะคะ นี่คือต้นหม่อนนะคะ หม่อนนี่มีประโยชน์มากเลยค่ะ ชาวบ้านเราหรือบ้านเราเนี่ยก็จะเอาใบหม่อนเนี่ยไป ใบตั้งแต่ยอดไปจนถึงใบที่5เนี่ยมาต้มชา หรือเราจะเก็บใบหม่อนเนี่ยไปใส่ต้มไก่ก็ได้ก็อร่อย หรือจะ
ต้มปลาน่ะ
เด็ด ต้มปลาต้มไก่หรือจะเด็ดยอดมันเนี่ยนะคะ ไปทำอะไรนะไปจิ้ม
จิ้มน้ำพริกนี่แหละ
น้ำพริกก็ได้ จะไปผัดใส่ไข่ก็ได้นะคะ ผัดใส่ไข่ก็อร่อยค่ะ ทำเมนูต่างๆได้เยอะนะคะนี่คือสำหรับคนนะคะนอกจากว่าจะเป็นเมนูอาหารแล้วเนี่ยเราก็ยังมา ทำเป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะลดความดันลดน้ำตาลในเลือดนะคะ หรือเราจะ เอามาทำเป็นอาหารสัตว์ก็ได้ค่ะ
ไปหั่นเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะในบ้านเอาไปเลี้ยงแพะ
อ๋อคือเราจะหั่นให้มันเป็นเส้นๆเพื่อเอาไปให้ไก่ก็ได้นะคะ
แต่แพะนี่ให้กินเลยทั้งใบ
ถ้าเป็นแพะนี่เราก็ตัดทั้งกิ่งค่ะ ให้มันยอดอ่อนกิ่งอ่อนมันก็กินนะคะ
กิ่งที่ขยายพันธุ์ก็จะเป็นกิ่งที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไป ก็ลักษณะนี้นะขนาดนี้
ค่ะ
ขยายพันธุ์ได้
ค่ะวันนี้เราก็จะมาตัด กิ่งต้นหม่อนเนี่ยเอาไปขยายพันธุ์นะคะเพิ่มปริมาณมากขึ้นเพราะว่าบ้านเรานี้ใช้เยอะ นะคะมันก็จะมีวิธีการ ตัดกิ่งนี่เราก็จะตัด กิ่งประมาณเนี้ยคือ ไม่อ่อนไม่แก่
ครับ
ถ้าแก่เกินไปก็ไม่ขึ้นอ่อนเกินไปก็ไม่ขึ้นถ้าเรารู้ขนาด
ขนาดนี้ก็ได้แก่ขนาดนี้ก็ได้
โอเค อันนี้เป็นหม่อนพันธุ์อะไรคะ
หม่อน พันธุ์เลี้ยงไหมพันธุ์ใบ ก็จะมีลูกอยู่ลูกก็จะออกจะเปรี้ยว ถ้าเก็บลูกไปทำอาหารนี่ก็จะ เอาลูกไปปั่น ทำเป็นน้ำปั่นอ่ะนะเติม พวก น้ำผึ้งนะเพิ่มชาติรสหวานหรือเอาน้ำตาลใส่ก็ได้แล้วคนจะชอบ
อ๋อ นั่นคือลูกเอาลูกมันไปทำ
ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ลูก ครับ
ไวน์ก็ได้นะ เอาลูกหม่อนน่ะ เอาไปทำไวน์ก็ได้ เอาไปทำน้ำปั่นอะไรได้หมด สำหรับ หม่อนต้นนี้นะคะ เป็นหม่อนสำหรับกินลูกค่ะ พันธุ์แบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่คือลูกมัน เวลาที่มันออกลูกนะ ลูกจะมีลักษณะยาวๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ลูกยังเล็กเพราะไม่ได้บำรุง นี่ อันนี้สำหรับกินลูกนะคะ เอาไปทำไวน์ได้อะไรได้ ก็จะเป็น ตัดแบบนี้ให้มันมีข้อตาอยู่นะคะ 1 2 3 แล้วเราก็ปักลงไป2ข้อตานี้ ปักลงไปในดิน2ข้อตานี้นะคะ เหมือนกับอันเนี้ยมี1 2 3ข้อตา เวลาเราปักลงไปในดินก็ปักประมาณนี้ ก็ปักประมาณนี้นะคะ
ทำเลปลูกหม่อนก็ น้ำไม่ท่วมขัง แล้วก็เตรียมดินนะครับพรวนดิน รากเขาจะได้ไปได้ดีได้เจริญเติบโตดีแล้วก็ มีแสงมีแสงถ้า มืดเลยเนี่ย มันก็การสังเคราะห์แสงการเจริญเติบโตจะไม่ดีนะครับ อยู่ได้ในแสงลำไรขนาดนี้กำลังพอดี นะครับหรือ แดดจัดตัวนี้ก็ดีนะฮะ เมื่อกี้ต้นเมื่อกี้ในข้างบ้าน แสงก็ครึ่งวัน
ตอนนี้เราก็เตรียมดินพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ ดินตรงนี้มันเป็นดินร่วนซุยนะคะ เป็นดินดีอยู่แล้ว เราก็มาพรวนดิน ให้มันร่วนซุย เวลาที่เราปักกิ่งชำลงไป รากของกิ่งชำเนี่ย มันก็จะ เจริญ งอกงาม ได้ นะคะ นี่ก็โปะใส่ปุ๋ยมูลสัตว์
เติมปุ๋ยคอกแพะมูลสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะถ้า
ปุ๋ ยแพะ
ในเขตเมือง ถ้าอยากปลูกไว้กินไว้ใช้นี่ก็ ใช้ไอ้ ปุ๋ยถุงอ่ะนะ
ใช้ปุ๋ยมูลสัตว์อะไรก็ได้ที่บ้านเรามี
ถ้าไม่มีก็ต้องซื้อ
ถ้าไม่มีก็ซื้ออาจจะในชุมชนในหมู่บ้านมี มูลจากวัวควายหมูไก่ได้หมด
ในกรุงเทพในเมืองไม่มีก็ซื้อจากร้านขาย พวกไม้น่ะ
ค่ะ ซื้อเอาก็ได้ เดี๋ยวนี้เขาขาย3 ถุง 100เป็นกระสอบปุ๋ยนะคะ
ทีนี้ก็จะต้องมีตานะให้ตามีตา2 ถึง 3 ตา จะได้แตกตาใหม่ ก็ชำเอียงๆไง <coughs> หลุมหนึ่งก็ ประมาณ3 ถึง 4ถ้า มีน้อยก็ใช้2 กิ่งก็พอ แต่ตาเนี่ยขึ้นมาจะต้องมีประมาณสัก3 ตา ถ้าขนาดนี้จะงอกเร็วแตกเร็ว กิ่งลักษณะเนี้ย ขนาดนี้นะความแก่อ่อนเนี่ย แล้วต้องตัดใบออกนะไม่งั้นคายน้ำมันก็จะ การแตกรากการจะอะไรไม่ดีแล้วก็ตัวใบมันก็จะ มีผลกระทบต่อ การใช้น้ำ และการใช้อาหารของลำต้นเพื่อจะไปสร้างราก
ตัดใบออกเพื่อลดการคายน้ำค่ะ
อันนี้เราก็เอาใบที่เราตัดออกก็คลุมไว้หรือไปให้สัตว์กินก็ได้แต่วันนี้เราจะไว้คลุมดิน ช่วยป้องกันความชื้น แล้วก็พวก ถ้าอย่างนี้มันเล็กเกิน ธาตุอาหารมัน มีน้อย มันก็จะแตกยากแล้วก็ต้นไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่เอา ก็ตัดทิ้งไปเลย ให้เป็นปุ๋ย คลุมดินเวลาย่อยสลายก็เป็นปุ๋ย
เสร็จเรียบร้อยก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ
จริงๆไงรดก่อน <laughs> คุมรดก่อนอันนี้คุม ไม่เป็นไร ยังไงน้ำก็ไปเหมือนกัน